มาชมกันต่อครับในรุ่น สิบห้า ปีครับ
เออ
เสื้อฟ้าครับบดินทร์สอง เสื้อเหลืองครับลายกันทุบนะครับจากโรงเรียนดลวิทยาครับ
นะโทรศัพท์พี่
ใกล้ๆกับโรงพยาบาลกรุงเทพ
เร็ว
ลายกันทุบนี่คือชื่อหมาป่านะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็น ความสุภาพของการเล่นเรือ
มันไม่เป็นลุงพลังด้วย ว่ากูชอบแบบ
บดินทร์สองครับหยอดลูกนี้หนึ่งคะแนนครับ
เอฟ ซี พี่พลอยครับ
โอ้โอ้เรียบร้อย
ผมว่าสู้ได้ว่ะ
บอกไปดิโอ้ โอ้
เฮ้ยอย่าเสียกำลังใจเฮ้ยเล่นมาเรื่อย
เอาดิโอ้รถถัง
โอ้ยรถถังพอชน
ใครจะสู้กับเขาไว้เหี้ยเอ้ย ต้องแบบเจอพวกตัวเอง
ๆเฮ้ยสวย บล็อกกิ้งเงาด้วยฟิว
เป็นคนเล่เลย
โค้ด
โอ้สวย
บดินทร์สองครับเดียวเดียวหนึ่งคะแนน
เฮ้ยชิวเว้ย
บดินทร์สองขึ้นนำสามต่อหนึ่งครับ ขึ้นนำลายคันทุบดลวิทยา
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวส่งพลาดครับกลายเป็นทางด้าน บดินทร์สองตัดบอลมาได้
โอ้
เช็ดลงไปหนึ่งคะแนนครับบดินทร์สองขึ้นนำสี่ต่อหนึ่ง ลายแคนทู
โอ้ยเฮ้ย
หนึ่งคะแนน
โค้ดโค้ดเอา
สองต่อสี่ บดินทร์สองครับขึ้นหลังห่วงลูกนี้
เท้าออกไม่ครบ
ติดบอลไม่ออกครับ
เท้าออกไม่ครบ
โค้ดเอาโค้ดเอา
เลสโซน โดนเลสโซน
โ
โอ้ยลงฮอตเกิน เรียกว่าไงเบอร์สามสามว่าไง ว่าไง
ฟิว
ฮะ เรียกกล้องมันชัดอะ
ระวังสามวิ
กล้องไอโฟนแม่งโคตรชัดเลย
ฟิวยิงไว้หนึ่งคะแนนครับ ห้าต่อสองครับ บดินทร์สองขึ้นนำ ไว้ ให้นัดให้ฟิวครับขอไป แล้วลูกนี้ครับ
กระโดดเอง
เสียหลักครับ
เปล่า
ไลแคนทู
ฟาวยังไง เมื่อกี้มันล้มเองนี่
เย้ยลงเองก็เป่าเปล่าตอนสามแต้มก็ไม่เป่าโอ้
ดลวิทยา
ซื้อรองเท้าใหม่เหอะ โอ้สวย โอ้ว่ะว่ะพอจอร์ดพอจอร์ด
เดี๋ยวบดินทร์สองตัดบอลมาได้ครับ
โอ้
ที่พอยต์ครับ เปลี่ยนตัวครับรายการทุก
ตัวเล็กกว่าเยอะเลยเนี่ยตัวเท่าเรากัน
ไป หาคุณหมอที่โรงพยาบาลพญาไทเลยครับ โต๊ะพยาบาลนู่นครับ
เราทีมเรา
ขวามือเลยครับ
เอาทีมรุ่นเด็กไปแข่งกับผู้ใหญ่
นักกีฬาไปที่หาเจ้าหน้าที่พยาบาลครับทำแผลเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่าเหมือนกูฝันเห็นอนาคตเลย
ขวามือครับ
เดจาวูป่ะล่ะ ใช่มันเหมือนกูเห็นในความฝันอะเห็นอย่างเงี้ยเหมือนกูนั่งถ่ายเห็นรูปอย่างเงี้ย มันเป็นมันเป็นเหมือนฝันอะ
เรามีเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งครับ
แล้วอ่ะ
ที่ห้าชุดอะ
นะยังพอเดินไหวก็เดินไปหาให้เขาทำแผลให้ได้ครับฟรี
ที่ห้าชุดทีมเขา
บดินทร์สองเช็ดลงไป
ในสนามอ่ะ
มันส้มเด็กเลยว่ะ
เด็กบางคนว่า
ที่โต๊ะเลยครับนักกีฬาหาหมอที่โต๊ะ
บอกแล้ว
กูบอกแล้วต้องเลื่อนเอง รถถังฝั่งชน อ้าว
อ๋อ
ทีพอยต์ไปดิ
บดินทร์สอง
พอยอด
นำอยู่แปดต่อสามครับ ไลคันชุก
พอจอร์ดบีดีทูอ่ะ
เอามือไว้ตรงเข่าทำเหี้ยเลย
โอเค
ครับคู่ต่อไปสนามสองเตรียมตัวเลยนะครับ โค้ชครับกับ กล้วยหอมนะครับที่สนามสองคู่ต่อไปเตรียมตัวด้วยนะครับ
แข่งทีมารอบบ่ายๆมั้งประมาณนั้นอะ
เฮ้ยสวย
โอ้
โอ้เชิด
ไฟการในร่างเซนเตอร์ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโนลูกพัด
หนึ่ง
ทีพอยต์ไม่ลง
ร้อย
โอ้โห หันมามองกล้องด้วย
อารมณ์ดีอะ
รถถังฝั่งชน
เช็ดลงไปเดินลงครับสำหรับบดินทร์สอง ขึ้นนำสิบต่อสามครับเหลือห้านาทีสิบสองวิ
โอ้โห
รายการทุก
ไอ้เหี้ยกูสิบห้าลูกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโน
รายการทุก ส่งย้อนหลัง shot clock ครับ เสียการครอบครองบอล ให้กับบดินทร์สอง
ไม่ได้แต่เล่นนะไม่ดูช็อตคอปไม่ได้ดูช็อตคอปเลย
กูดูกูดู
เล่นแบบ
ไหวโพสไหว
แต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าหกวิจะหมดเวลาแล้วนะ
ไม่กูไม่ได้บอกเลย
บดินทร์สองอีกหนึ่งคะแนนครับ
โอ้โหมาถึงได้แต้มเลย บางทีเขาบอกว่าเหลือหก ตอน
แต่ไม่ได้ยินหรอก
ลงติวบอลไปที่บดินทร์สองอีกครั้งหนึ่งนำอยู่สิบเอ็ดต่อสาม
โอ้ยดีพอยต์พอจอร์ดว่ะ โอ้
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
again โอ้
โอ้สองคะแนนครับบดินทร์สอง
ปอจอด
โอ้ and one
สิบสามต่อสามครับ
แข่งมันแม่ง
one บวก one
อายไม่ได้เยอะอาย
ไม่อาย
อะไรเนี่ย
บดินทร์สองได้เช็คบอล
ไม่อายคิวไม่ค่อยอาย
กูอาย
ไลคันทุก
ลาก่อน
ไลคันทุก ยิงเลยครับ
โอ
สองคะแนนเหมือนกันครับไล
้
เฮ้ยจริงจริง
คันทุก เหยียบเส้นครับบดินทร์สอง
โอ้ชี
เอามึงชุดแบบเขา
ห้าต่อสิบสามครับ
แหกขาชุดอ่ะ
บอยเคยทำแล้วตอนตอน
บดินทร์สองนำอยู่ครับสิบสาม
อ๋อแต่มันไม่ได้ใช่ไหม
ไลคันทุกห้า
คริสเตียนทำไปแล้วไอ้สัตว์ตอนแข่งคริสเตียน
โรงเรียนดนวิทยา
โอ้ ไม่ก็
กองเชียร์ไอ้เหี้ยคือกองเชียร์
ตบเจ็บเลย
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหจอโดนหลอกว่ะ
เสีย turnover ครับ shot clock ให้กับบดินทร์สอง
เหมือนทีมเมื่อกี้เลยที่เราแข่ง
นี่เขาไม่ยอมชูแต่เบอร์
แม่งทีมที่คุณหาเรียนก็ก็ ก็ก็
หกนาทีละ เอฟ ซี พี่พลอยครับ
สิบสามต่อห้า
บอกเลย easy ห้าร้อยโล เย็นโด
อื
เอ้ย
ม
เฮ้ยสามแต้มไม่ลงครับ air ball สองลูกครับ
บดินทร์สองยิงไกล
ไม่สุ มาดูด้านหลัง
จะเข้าครับ
ดูด้านหลังมา ดูดู
พอจอด
เล็กอ่ะ
โอ้ โอ้
ขอเจอขอเจอ
ตีบอลได้ครั้งครับบดินทร์สองขว้างออกไปให้กับไลคันทุกได้ส่ง
มันนั่งกัน
ถ้าโดดได้ก็เลยอ่ะ
กระโดดได้ใครกระโดดได้ ถ้าไปแล้วเข้าลอยใส่ใคร
ออกแน่นอน
ไลคันทุกครับโรงเรียนดนวิทยา
เล่นกันมั่วชิบหายเลย
หิวข้าวอ่ะโคตรหิวเลย มารวมกันเลย
เล่นกันโคตรมั่ว
เอาไปเจอมาดูดู
สนามสองเตรียมตัวนะครับคู่ต่อไปนะครับ
ชุย โอ้
โอ
โอ๊ตนะครับกับ้ กล้วยหอมนะครับคู่ต่อไปนะครับสนามสองนะครับ
โอ้
บดินทร์สองครับหยอดมาอีกหนึ่งคะแนน ขึ้นนำไปเป็นสิบหกต่อห้า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยจะเกมวะเนี่ยเกมยี่สิบเอ็ดวะเนี่ย
ขึ้นนำดนวิทยานะครับตอนนี้ยายิงไกลโอ้สอง
โอ
เอายี่สิบเอ็ดเอายี่สิบเอ็ด
คะแนน้ครับ ไลคันทู
เย็ดเย็ดเย็ด
ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบหก เหลือสองนาทีเจ็ดวินาที
ยี่สิบเอ็ดไป
บดินทร์สองครับสเต็ปบอลไปเล่นมาโอ้โห
โอ้ โอ้
ลงไปแล้ว ยังเป็นสิบหกต่อเจ็ด
ว่า
สงสารอ่ะ
โทรศัพท์จริงเลยมันกูกูเศร้ามากเลยแต่เมื่อกี้กูเสียดายลูกเนี้ย
โอ้ยเหี้ย
เขาเราออกใหม่ไอ้สัส
ไปพอยไปไปยิงไปยิง
ไปยิงไปยิงพี่พลอยเอาให้ได้
เอายี่สิบเอ็ดดี
ห้าแต้มยี่สิบเอ็ด
เอายี่สิบเอ็ดได้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ฟอร์ทรีโอ้้
โอ
อีกแล้วอีกแล้ว
เอาเอาอีก ไม่เอาแล้ว สอง
เออเอา
โอ้
ไอ้เย้ย
เพราะว่า คนอื่น
บดินทร์สองยังนำอยู่ครับสิบหกครับลายกันทูเจ็ด
เหี้ย เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยนัดขำ
เออลูกพี่กูพักแล้ว
ไม่ไหวอะ
นั่งพักนั่งพัก
เย่โชว์เสื้อจอแดนด้วยเสื้อกาว
จอแดนร้อยยี่ห้าสิบตลาดนัดอะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่จอแดนของเราเท่าไหร่วะ
หนึ่งคะแนนครับ บอลลงนี่ฝ่ายรุกที่เป็นฝ่ายยิงไม่สามารถครอบครองบอลนะครับต้องให้ฝ่ายรับในช่วง
โอ้ย
no charge ฟาวแท็ก
โดนหน้าพี่ยับ
ต่อยหน้าต่อยหน้าครับ
ครับฝ่ายรุกเป็นฝ่ายฟาว
ต่อยหน้าครับ
บดินทร์ขึ้นนำบดินทร์สองขึ้นนำนะครับสิบเจ็ด
เล็กสี่แต้ม
เอายี่สิบเอ็ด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 
ต่อเจ็ด เหลือหนึ่งนาที
เอ้ย
โลมะ
ให้เขาเช็คบอลก่อนนะ
ฮะ โอ้อีกนาน
โอ้เชิต
ชนะเข้ารอบทรี
ยิงยิง
เหยียบเส้นเนาะ
มึงเหยียบอีกแล้วเหรอ
อ่าเส้นเดิม
ที่เดิมครับ
เอ้ยเอาไว้กลับมาแล้วเว้ย
แล้วผมซ้อมมาที่เดิมตลอด
เฮ้ยเฮ้ยพอจอร์ดก็มา
ที่เหยียบเส้น เหลือห้าสิบเอ็ดวิ สิบเจ็ดต่อเจ็ด
ครับครับไปเลยครับ
รายการทูบครับเสื้อเหลือง
โอ้
แค่นี้แหละแม่ดูดูบาสอยู่พี่แข่งอยู่
รายแคนทูบ
โอ้
เอ้ย
ยิงลงไหมครับ
ไอ้บอยยิงสามเว้ย
แม่งแม่นยังวะ
แปดต่อสิบเจ็ด
ลงแล้วโอ้ย
อ้า
อีกลูกนึงอีกลูกนึง อีกลูกนึง
เฮ้ยยิงกันลงยี่สิบเอ็ดเก็บยี่สิบเอ็ด
อีกลูกนึง อ้า
บอลสองขึ้นลูก้นี้ฟาวลงครับ
โอ
ดูนะครับ
เกมล็อกแล้วเกมล็อก
บดินทร์สองขึ้นนำยี่สิบ
เกมเกมยิงลงยิงลงเกมเลย
ต่อแปด
เอาให้ลงเอาให้ลง
ต้องการแต้มเดียวครับ น้องฟิว
น้องฟิว
เออไม่ลง
เฮ้ยทำไมมันไม่ลงวะ
จนได้ครับยี่สิบเอ็ดต่อแปดครับ จบเกมครับบดินทร์สองเป็นฝ่ายเอาชนะรายการทูไปครับ
เออ